AEC Trade Center Pantip Wholesale Destination ศูนย์ค้าส่งครบวงจรใจกลางกรุงตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายในที่เดียว โดยมีจุดเด่นสะดวกที่สุด ครบที่สุด ราคาดีที่สุด AEC Trade Center จุดเริ่มต้นศูนย์กลางการค้าส่งแบบ One Stop ครบวงจร ใจกลางกรุงเทพแห่งแรกของไทย บนทำเลทองใจกลางประตูน้ำ เชิญชวนผู้ประกอบการไทยร่วมผนึกกำลังกับพันธมิตรในประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน และพันธมิตรยักษ์ใหญ่ อี้อู กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการค้าของภูมิภาค นอกจากนี้ทาง เอ ดับเบิลยู ซี จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้บริการคำปรึกษาด้านธุรกิจเพื่อเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มผู้ซื้อ ผู้ผลิต ผู้ส่งออก และผู้นำเข้าสินค้า
Pantip Wholesale Destination ให้เป็นจุดเริ่มต้นของรูปแบบใหม่ของศูนย์กลางค้าส่งครบวงจรค่ะ และก็วันนี้ได้พันธมิตรมาร่วมผนึกกำลังทั้งภาครัฐเอกชน แล้วก็พันธมิตรยักษ์ใหญ่อย่างอี้อูที่เป็นศูนย์ค้าส่งใหญ่ที่สุดของโลก จากประเทศจีนก็เข้ามาร่วมผนึกกำลังที่จะสร้างให้เมืองไทยเราเป็นศูนย์กลางค้าส่งของภูมิภาค ก็ผู้ผลิตผู้ประกอบการคุณภาพกว่า สี่ร้อย รายที่วันนี้เข้ามาร่วมเปิดศูนย์ค้าส่ง แล้วก็มีสินค้ากว่า ห้าหมื่น รายการที่เข้ามาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทต่างๆ ทั้งอาหาร อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง ของตกแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ ของชำร่วยของขวัญ แฟชั่น เครื่องหนังนะคะ แล้วก็ ประเภทสินค้าหลากหลายที่เราต้องการสร้างคอนเซปต์ให้เป็นศูนย์ค้าส่งใจกลางเมืองที่สะดวกที่สุด และก็ครบครัน ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ผลิตผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเข้ามาร่วมผนึกกำลังให้เป็นครบครันของสินค้าค่ะ แล้วก็ราคาที่นี่เป็นราคาต้นทางจากผู้ผลิต ก็จะตอบโจทย์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็เรียกว่า retailer หรือว่าผู้ค้าส่ง หรือว่าผู้กระจายสินค้าไปในภูมิภาค อันนี้ก็จะตอบโจทย์โมเดลของ Sourcing Hub ให้กับทุกภาคส่วนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ เอ ดับเบิลยู ซี เชื่อมั่นว่าจะร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าให้กับประเทศค่ะ เนื่องจากว่าพอเราเปิดศูนย์แห่งนี้ค่ะ ก็เราก็เปิดพื้นที่ทั้งทั้งตึกตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นศูนย์กลางค้าส่ง เปิดพื้นที่เรียกว่าฟรี หก เดือนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันมงคลและก็เป็นวันฤกษ์ดีที่ได้มีการร่วมลงนามกับกระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการส่งออก และก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ ดี ไอ ที พี นะคะที่ได้ร่วมกันสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการไทย
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจจองพื้นที่สามารถจองผ่านการโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านโซเชียลมีเดียได้ที่ ไลน์ แอท AEC Pantip หรือ Facebook at AEC Pantip กับส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการที่ร่วมเปิดร้านค้าบน AEC Trade Center Pantip Wholesale Destination
คาร่าเบรอตตี้นะคะ ซึ่งมาเปิดอยู่ในศูนย์ของ AEC Trade Center นะคะ ซึ่งเราก็จะมีบริการค้าส่งสำหรับลูกค้าที่อยากจะซื้อไปขายต่อ เป็นรองเท้าแฟชั่นที่คุณภาพดีเลยนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องได้มากๆนะคะ โดยแบรนด์ของเราก็เอ่ออยู่ในตลาดมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ สินค้าของเราก็ในนามของคาร่าเบลลอตตี้นะครับ เราจะเป็นรองเท้าสุภาพสตรี ซึ่งเราเน้นด้านส่งออกแล้วก็ตลาดภายในประเทศ
ธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ แล้วก็เรามีเปิดอยู่ที่แพทินัมประตูน้ำ สิบ กว่าปีครับ ก็อันนี้เป็นช่องทางนี้ขยายมานะครับ ขยายมาที่ศูนย์ AEC ครับ ก็ที่นี่จะเป็นศูนย์ทั้งนำเข้าส่งออก แหล่งใหญ่ของประเทศไทยครับ ก็เราเดิมเราเป็นเจ้าของแบรนด์เองแต่นี้เราอยากให้คนไทยได้ร่วมเป็นเจ้าของแบรนด์ครับ ซื้อสินค้าซื้อแบรนด์เราไปขยายเป็นเจ้าของธุรกิจหมายถึงว่าคุณสามารถมาลงทุนกับแบรนด์เรานำสินค้าเราไปขยายได้ครับ
แบรนด์ Michelangelo ของเราจะเป็นกระเป๋าที่มีคุณภาพสูงนะครับ เราจะใช้หนังงัวนะครับ เป็นเกรดของอิตาลี แต่ว่าตัดเย็บโดยฝีมือคนไทยนะครับ ส่วนที่เรามาอยู่ที่ AEC Trade Center เพราะว่าเราเห็นว่าตรงนี้เป็นแหล่งที่สามารถที่จะขยายชื่อเสียงของแบรนด์ Michelangelo ไปได้อีก จริงๆแล้วแบรนด์แบรนด์ Michael ของเรานะครับ เราจะมีช่องทางการติดต่อในส่วนของใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า search คำว่า Michelangelo ลงไปได้เลยครับ คุณจะเห็นคอลเลกชันหลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนของ Michelangelo ครับผม แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์เช่นกันครับ เว็บไซต์ michelangelo dot com ครับผม
ร้านของเรานะคะเป็น Royal เบญจรงค์นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึกนะคะเอ่อเป็นของใช้สมัยโบราณนะคะ แต่ว่าเราก็มาประยุกต์ใหม่เพื่อให้ดูน่าใช้น่าหยิบจับมากขึ้นนะคะ ของเราเป็นโรงงานเองนะคะ ผลิตเองอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เอ่อแล้วก็มีขายส่งขายส่งได้ขายปลีกได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้เรามา grand opening กันที่สาขาเปิดใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ โซฟาเก้าอี้ปรับเอนนอน โซฟารับแขก แล้วก็เป็นโซฟาหนังค่ะ ค่ะ จุดเด่นของโซฟาแจ๊สโซฟาของเรานะคะ จะเป็นโซฟาหนังค่ะ หนังแท้ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกวัสดุที่หุ้มได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นโซฟาหนังนะคะ มีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกเลยค่ะ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นก็อยู่ประมาณหลักพันค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เป็นงานผ้าก็เริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทค่ะ จนถึงหลักหมื่นหลักแสนก็มีค่ะ
ของพี่นี่จะเป็นสมาคมเครื่องครัวนะคะ ก็จะเน้นทุกอย่างที่เป็นเครื่องครัวที่เห็นอยู่ด้านนอกนี้หมดเลย ซึ่งจะเป็นโรงงานโดยตรงที่ผลิตพลาสติก เครื่องใช้ในครัวเรือน แล้วก็มีนำเข้าพวกเครื่องแก้ว อย่างที่เห็นด้านหลังของพี่นะคะปกติแล้วเนี่ยสินค้าพวกนี้เราจะมีจำหน่ายอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีทำแบรนด์ให้กับลูกค้าที่สนใจและส่งออก เราเน้นส่งออกด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยเราให้เราได้รับการร่วมมือจากทาง AEC Trade Center อย่างที่เห็นนะคะ ถ้าช่องทางการจัดจำหน่ายตอนนี้ทุกบริษัทก็จะมีออนไลน์เป็นของตัวเอง แล้วก็จะมีเว็บไซต์ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นได้จากตามชื่อไป search ได้เลยค่ะ แล้วก็สินค้าที่มาขายเนี่ยจะมีทั้งราคาปลีก ซึ่งจะเป็นราคาปกตินะคะ ส่วนราคาที่พิเศษเนี่ยก็คือจะเป็นราคาของ wholesale เพราะว่าชื่อที่นี่ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น wholesale destination ค่ะ
สวัสดีครับ จากปึงหยี่เชียงโคราชนะครับ วันนี้นะครับเรายกของฝากโคราชมาไว้ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ลูกค้าเนี่ยครับสามารถซื้อสินค้าทั้งปลีกและส่งได้เลยนะครับ วันนี้แล้วที่ห้าง AEC Trade Center นะครับ
เป็นบริษัทสีไทยมาร์เก็ตติ้งครับ ขายจำพวก เครื่องครัว เป็นพวกมีดทำครัว หรือว่าจะเป็นพวกจานชามเมลามีนครับ ตรงนี้ สำหรับร้านค้าผู้ประกอบการจะมาดูก็ขายทั้งปลีกและส่งครับตรงนี้
สวัสดีค่ะ นี่เป็นแบรนด์รองเท้าอีวานี่นะคะ ก็จำหน่ายรองเท้าแตะค่ะ รองเท้าสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ก็จะมีราคานี้แล้วก็มีรองเท้าแตะผู้หญิงนี่จะ ร้อยแปดสิบเก้า บาทสองราคา อันนี้อันนี้คือราคาราคาปลีก ถ้าขายส่ง สิบสอง คู่ขึ้นไปจะขายคู่ละ ร้อยสามสิบ บาท ก็จะเป็นรองเท้าเป็นยางนิ่มอะค่ะ ใส่สบายแล้วก็หูรองเท้านี่ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นผ้าจะใส่สบายไม่กัดเท้าค่ะ แล้วก็มีกันลื่นให้ทุกคู่ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจจองพื้นที่สามารถจองผ่านการโทร ศูนย์สอง สองห้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์ห้า เจ็ดสองสี่เจ็ด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านโซเชียลมีเดียได้ที่ ไลน์ แอท AEC Pantip หรือ Facebook แอท AEC Pantip